วันนี้นะครับก็อยากจะมาแนะนำ product ตัวใหม่นะครับของ Kinesio เป็น product ที่เราคิดค้นร่วมกันกับบริษัทของ Pro Enhancer นะครับเป็นสเปรย์ที่เราออกแบบมามีสูตรเข้มข้นพิเศษสำหรับนักบำบัดโดยเฉพาะนะครับมี สอง สูตรร้อนนะครับแล้วก็เย็นสูตรหนึ่งเนี่ยให้มีสารสกัดที่ให้ความร้อนนะครับหรือเราเรียกว่าน้ำมันเขียวนะครับแล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะครับเป็นสารสกัดที่ให้ความเย็นนะมีส่วนสกัดของพวกน้ำมันยูคาลิปตัสนะครับซึ่งพอฉีดลงไปปุ๊บเนี่ยน้ำมันมันจะซึมเข้าไปในผิวหนังเลยแล้วมันไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับเราออกแบบมาเนี่ยเพื่อสำหรับใช้กับประกอบกับการ taping หรือไม่ใช้ taping ก็ได้นะครับแต่ถ้าติดเทปคิเนซิโอแล้วอยากใช้ให้ผลการรักษามันดีมากขึ้นเราก็สามารถที่จะใช้ตัวสเปรย์เข้าไปด้วยนะครับส่วนวันนี้นะครับผมก็อยู่กับอาจารย์ทศพลเจศรีชัยนะครับผมนะซึ่งเป็น instructor ของ Kinesio นะครับแล้วก็เป็นอาจารย์กายภาพบำบัดด้วยนะครับเลยอยากจะมาถามว่าการใช้เทปนะครับแล้วก็การใช้สเปรย์
จริงๆตัว ตัวสเปรย์เนี้ยผมได้ลองใช้แล้วก็คิดว่ามันน่าจะใช้ร่วมกับเทปได้นะครับเพราะว่าถ้าเราใช้พวกครีมนวดหรือน้ำมันอื่นๆเนี่ยที่มีส่วนประกอบของพวกน้ำมันนะครับบางทีพอใช้ไปแล้วปุ๊บเราเทปไม่ได้นะครับพอเทปแล้วมันจะหลุดเพราะว่ามันมีความมันแต่ถ้าใช้ตัวเนี้ยพ่นไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ ค่อยเทปนะครับมันก็สามารถทำให้เทปติดอยู่ได้นะครับเพราะวันตัวองค์ประกอบของน้ำมันหลังจากพ่นเนี่ยมันไม่ได้มีนะครับเพราะว่ามันจะซึมลงไป หลังจากที่มันแห้งนะครับใช้เวลาไม่นานไม่กี่นาทีก็แห้งแล้วนะครับประมาณไม่เกินนาทีกว่าๆก็แห้งแล้ว
อืมครับ ครับซึ่งเป็นสูตรที่เราออกแบบมาเพื่อมันเข้มข้นพิเศษนะครับแล้วเราอยากให้เอาไปใช้เนี่ยแล้วได้ผลลัพธ์จริงๆนะครับในการบำบัดทีนี้พี่ตั้มอยากจะถามนิดนึงว่า
นะครับ
ร้อนใช้ยังไงเย็นใช้ยังไงครับ
ส่วนใหญ่ความร้อนเนี่ยมันก็จะช่วยให้เอ่อเพิ่มการไหลเวียนเลือดแล้วก็ทำให้ เหมือนกับเป็นการช่วยทำให้กล้ามเนื้อมันคลายตัวด้วยนะครับส่วนใหญ่เราก็จะใช้ในกรณีที่กล้ามเนื้อตึงๆก่อนเล่นกีฬาเนี่ยเราก็อาจจะพ่นตัวนี้แล้วก็เทปแล้วก็ถ้าอยากจะให้ผลนานขึ้นไปอีกก็พ่นบนเทปหลังจากที่ติดไปสักพักหนึ่งมันก็จะให้เป็นผล double แล้วก็ต่อเนื่องและยาวนานขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะครับ
คือ อ่าร้อนเนี่ยเหมือนกับเราต้องการฉีดเพื่อพูดง่ายๆคือเตรียมและเพิ่มการไหลเวียนของกล้ามเนื้อ
ใช่ครับ
ก่อนที่จะไปลงเล่นกีฬาหรือว่าก่อนที่จะออกกำลังกายอะไรสักอย่าง
ใช่ ก็เหมือนกับเป็นการสนับสนุนช่วยส่งเสริมการ warm up ของร่างกายให้กล้ามเนื้อมันพร้อมก่อนที่จะไปเล่นกีฬานะครับคล้ายๆกับเราใช้น้ำมันมวยแต่ว่าตรงนี้มันดีกว่าตรงที่ว่ามันไม่ได้มีความมันเพราะว่าอย่างถ้าน้ำมันมวยเนี่ยเราใช้หรือใช้ครีมอ่ะบางทีครีมมันมันมีความหนาแน่นแล้วไปอุดตันต่อมเหงื่อนะครับทำให้เหงื่อมันระบายออกไม่ได้เนี่ย
อืม มันปลายปลายหน้าปุ๊บตาไปเลยฮะแสบ
นะครับ หรือว่าทาบนผิวหนังเหงื่อมันก็ออกยากเพราะเหงื่อมันออกยากปุ๊บเนี่ยการระบายความร้อนในร่างกายมันก็จะไม่ดี นะครับประมาณนั้น
ครับแล้วสูตรเย็นล่ะครับพี่
สูตรเย็นก็อาจจะใช้ช่วยเรื่องของบรรเทาอาการเจ็บนะครับจากการบาดเจ็บต่างๆนะครับข้อเท้าพลิกกล้ามเนื้อบาดเจ็บนะครับหลังเล่นกีฬาเนี่ย
อืม
เราก็ใช้สูตรเย็นนะครับเพื่อช่วยลดอาการเจ็บบรรเทาอาการเจ็บได้
ก็คือปวดบวมแดงร้อนสามารถใช้สูตรเย็นได้มีประสิทธิภาพดี
นะครับ ใช่ครับ ครับผม
นะครับแล้วถ้าใช้กับ taping ล่ะครับพี่พี่ชอบใช้สูตรเย็นเนี่ยถ้าใช้กับเทคนิคไหน work ครับ
โดยส่วนใหญ่ก็จะใช้กับพวกเทคนิคที่เป็นพวก lymphatic หรือว่าเป็นเทคนิคใหม่ที่เป็น อี ดี เอฟ เพื่อลดอาการเจ็บนะครับช่วยบรรเทาอาการเจ็บเข้ามาได้ครับผม
อืมครับผมแล้วอ่าถ้าสมมุติมีคนถามมาบนเพจเหมือนกันว่าอ่าควรใช้สูตรไหนก่อนที่จะแบบยืดเหยียดกล้ามเนื้อหรือว่าถ้าเจอกล้ามเนื้อแบบตึงเมื่อยออฟฟิศซินโดรมเงี้ยครับใช้สูตรไหนดีครับ
อ่า ถ้าเป็นอาการตึงก่อนที่จะเล่นกีฬานะครับเป็นการตึงแต่ไม่ให้ตึงแบบเจ็บแป๊บแบบจากการบาดเจ็บนะครับก็จะใช้สูตรร้อนน่าจะดีกว่านะครับหรือว่าถ้าปวดเมื่อยตึงนะครับจากการทำงานนั่งทำงานนานๆไม่ได้ไปเกิดอุบัติเหตุอะไรให้มันบาดเจ็บก็สูตรร้อนมันน่าจะเหมาะกว่าครับผม
โอเคครับขอบคุณครับผมเพราะฉะนั้นถ้าปวดบวมแดงร้อนนะครับใช้สูตรเย็นนะครับมันจะช่วยลดการเจ็บปวดได้นะครับส่วนถ้ากล้ามเนื้อตึงนะครับเมื่อยล้านะครับจากการออกกำลังกายแล้วต้องการ
ครับผม
warm up ให้มันคลายตัวนะครับสูตรร้อนนะครับสามารถช่วยทำให้ เพิ่มการหมุนเวียนของเลือดนะครับแล้วก็ทำให้เรา warm up ได้ไวขึ้นเร็วขึ้นในการเล่นกีฬานะครับผม
ครับ
ครับพี่ขอบคุณมากเลยครับนะว่าน่าจะเอาไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับแล้วก็สูตรนี้เป็นสูตรเฉพาะของทาง
โอเค ขอบคุณครับ
Kinesio นะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับผมอลองใช้เองแล้วนะครับกับนักกีฬาหลายท่านก็มีผลลัพธ์ตอบรับค่อนข้างดีมากเลยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วเดี๋ยวมีคำถามอะไรถามเข้ามาเลยนะครับแอดมินเราจะช่วยตอบไปนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ